สวัสดีทุกคนด้วยผม วันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Don't Press the Button ครับผมก็คือห้ามกดปุ่มสีเขียวนะครับผม อันนี้เขาถามว่าอะไรแพงที่สุดในนี้ Money Bag หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอโห โอ้ไม่ใช่อะนั่นรอข้างหน้าอะกดปุ่มสีเขียวไป วันนี้ผมก็มากับเพื่อนผมนะผม อันนี้อะไรเนี่ย พูลงไปเลย Yes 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 โอ้เขาดึงลงกันแล้วนะผมอ้า ดึงลงก็ตายนะผม นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมมีอุปกรณ์ก็คือ speed coil แล้วก็ดาบด้วยผม อ้าวหัวหลุดซะงั้น <laughs> ไปกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม โอ้โห เพื่อนใช้ speed coil ครับผม วันนี้ผมก็มากับเพื่อนคนรวยของผมนะครับผม เฮ้ย ต้องเอาพิซซ่าไปส่งตามที่ในกล่องเขาบอกงั้นเหรอ อันนี้ไม่ใช่ เอ่มนี่นี่นี่ สวัสดีครับ พิซซ่ามาส่งนะครับ โอเค ได้ตังค์10 บาท วันนี้ผมก็มากับเพื่อนคนรวยของผมนะครับผม ดูสิเขามีทองมากมาย ดาบเอาไว้เล่นได้ครับผม อันนี้เป็นดาบไม้ผมไม่ได้เป็นเอาไป ดีแล้วก็ speed coil ผมมีอาวุธประจำตัวผมก็คือดาบกับ speed coil ดิบดิบดิโอเค กดปุ่มตึ๊กโอเค เฮ้ย นี่มันเค้กนี่ เฮ้ย ห้ามอยู่ใกล้มั้ง ว่าแล้วเชียว <laughs> ห้ามอยู่ใกล้ครับผม กดปุ่มเลยเพื่อน เอออู้เอาพิซซ่าไปส่งอีกแล้วครับผมอ้าวไม่ใช่เหรอ ต้องต่อสู้โดยการใช้เลเซอร์กัน เฮ้ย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 เจ้าคนหัวฟ้าอย่าเข้ามา อุ้ย ยิงตายด้วยผม จิ้วยิงเพื่อนเลยจิ้วจิ้วอู้ยิง double kill ครับผม เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ นี่แน่ ยิงเพื่อนให้หมด ยิงตายให้หมด นี่แน่ คนนี้ก็ตายผมจะใช้ speed coil ก็ไม่รอดจ้ะ เอิมไปไหนแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะยิงตูม ยิงก่อน อ้าวชนะเฉยครับผม เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยครับผมอะกดเลยกันเลย Get on the platform นะผม อยู่บนแพลตฟอร์ม โอเคอื้อหือคนที่ไม่ขึ้นมาก็ตายกันทั้งนั้นนะผม โอเค ไปกดปุ่มไปแล้วครั้งนี้เราให้เพื่อนกดปุ่มดีกว่าครับผม โอเค กดปุ่ม อุ้ย เอาอันไหนหนึ่งเอาอันไหนเนี่ย red red อ๋อ ดูผิดนะผม ผมนึกว่าให้อยู่บนแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม โอเค ด่านต่อไป อ๋อ พื้นหายผมด่านนี้ พื้นหาย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ใช้ speed coil ก็ได้ดึบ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 โอ้โหพื้นหายดึบดึบดึบว้าวว้าวว้าวไม่น่าหยุดเลย ตายเลย คนที่ตายก็จะไปอยู่ข้างบนนะผมใช่ไหมเออใช่ครับผม คนที่ตาย เพื่อนเรายังรอดอยู่ครับผม เพื่อนคนรวยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตายไปแล้วอ้าวตายแล้วด้วย เพื่อนคนรวยก็ตายครับผม เนี่ยครับผม ดูชุดของเขาเดี๋ยวผม ดูเพื่อนคนรวยคนนี้หน้ายิ้มด้วย เพื่อนคนรวยไม่รู้ว่ามี speed coil หรือเปล่าผม น่าจะไม่มีแหละ แต่ผมมีอาวุธประจำตัว โอ้โห คนนี้ชนะผม SV 2070ไปกดปุ่มต่อใช้ speed coil โอเค เอาทำไมกดไม่ได้เนี่ย อ๋อ มันต้องอันนี้ก่อน มันต้องเอา speed coil หายไปก่อน เอ้ย อะไรเนี่ย Get ready for snowball มันคืออะไร อ๋อปลาหิมะกัน มันมี damage ไหมเนี่ย อุ้ย มีด้วย มี มี คนหัวฟ้าเราอย่าปากันใส่กันเลย เราไปปาใส่เพื่อนคนอื่นกัน No no เหรอ no no <laughs> ผมยังไม่โดนนะผมยังไม่โดนเลย อือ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 โอ้ทำไมปลาไม่โดนเนี่ยอือโอ้โหปลาก็ไม่โดนใช้ speed coil หนีก่อน เก็บเพชรเก็บเพชร โอเค คนหัวฟ้าไม่ เอ้ย ไม่ใช่คนหัวฟ้าดิ คนรวยเขาไม่ตามผม นี่ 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 ปาใส่คนนี้เลย นี่ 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 คนนี้ตายผม เดี๋ยว จัดการไปเลยเพื่อนคนรวย <laughs> เพื่อนคนรวยก็จัดการอยู่ครับผม โอเค ทุกคนก็อาจจะรอดไม่หมดแล้วผม ไปเพื่อน กดปุ่ม โอเค อะไรเนี่ย วิ่งเร็วเหรอทำอะไร เอาไว้ทำอะไรเนี่ย วิ่งเร็ว ทำอะไรเนี่ยทำไมวิ่งเร็ว เอาไว้หลบอะไรสักอย่างมั้งหยุดก่อนนะผม ถ้าวิ่งเยอะก็เรียกมึนหัวผมโอเคปิดกดต่อเฮ้ย speedrun อ๋อ มันต้องไปตรงนู้นเอ้ย ต้องไปตรงนี้ แบบนี้เหมือนจะติดลิขสิทธิ์ด้วยผมก็คือ เอามาจาก speedrun เนี่ยผม ต้องวิ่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 งมีเวลา1 นาทีครับผม60 วิใครเซียน speedrun อันนี้ก็ไม่มีปัญหาผม โอ้โห เพื่อนน่าจะไปถึงก่อนนะผมเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนเลย วิ่งวิ่งวิ่งไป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  เย้ ได้ที่สอง ได้ที่สามดิไม่ใช่ที่สอง แล้วเพื่อนคนรวยไปไหนเนี่ย น่าจะวิ่งอยู่อะผม เพื่อนคนรวย เหมือนไม่เห็นแล้วผมเพื่อนคนรวย อ๋อ นั่นไงเพื่อนคนรวย เพื่อนคนรวย เพื่อนคนรวยไปไหนแล้วเนี่ย อยู่นี่ เอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ เออ อยู่นี่ สวัสดีเพื่อน เราเอาอันนี้ก็ได้ เก็บเหรียญนะผม จุ๊บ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  เพื่อนมีดาบไหมไม่มีใช่ไหมโอ้ย กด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 โอเค No speed coin ไม่มี โอเค โอ้ต้องวิ่งจากคนที่มีดาบ คือใครอะ คนไหน คนที่มีดาบคือใครเอ่ย อ้าวไม่มีเหรอ เอ้ยสกอร์ป่ะอ๋ออ๋อมันต้องไปนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดันดันบอลไปดันบอลไป ดันไปดันไปดันไป เออ มันต้องใครคนใดคนหนึ่งของผมที่จะนี้ได้ โอเค กดปุ่มก็ได้ ให้ทำอะไรนี้เอ้ยต้องไปที่ปากหนูครับผมเอ้ยเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อนคนรวยก็มาด้วยคนนะผม เดี๋ยวตรงนี้มันลื่นไปครับผม เดี๋ยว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 เพื่อนคนรวยช่วยด้วย เพื่อนคนรวยคนรวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่เราเข้าไปอยู่ในตูดนู้นเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนขี้ออกมาครับผม ขี้ออกมาเป็นตัวเราโอ้โหโอ้โห เจ้านุกนี่มันกินเยอะผม เจ้านุกตัวนี้ ไปกันเถอะ ไปเล่นกับนกอ่ะ หายไปแล้ว อันนี้ทำอะไรเอ่ย Get on the platform คนที่มี speed coin ไม่มีปัญหา คนที่ไม่ขึ้นมาก็ตายกันไปให้หมด โอเค โอเค แล้วก็ไปกดปุ่มต่อ เราให้เพื่อนคนรวยกดดีกว่า โอเค ครั้งนี้เหรอ เฮ้ยครูบาวดีครูบาวดีโอ้โหมันวิ่งตามผมดีที่ผมมี speed coin เอ้ยเอ้ยจะตาย จะตาย เออ ดีไม่ได้ผมแล้ว เกือบตายผมเมื่อกี้ เพื่อนแกหนีเลย แกอย่ามัวไปยุ่งกับครูบาวดี หนีหนีเพื่อน เพื่อนคนรวยแกต้องหนี เก็บเพชร เก็บเพชร โอ้โห เก็บไม่ทัน อ้าวครูบาวดี้ติด lag เอ้ยครูบาวดี้ติด lag อ้าวระเบิดด้วย กดปุ่มต่อ อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องทำให้สีทีม ต้องให้ทำให้สีมันมากสุด โอ้โห เพื่อนคนรวยอยู่คนเดียวผมนี่นี่ทำสีเยอะที่สุด ดึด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 นี่นี่นี่ทำสีเยอะที่สุด คนที่มี speed coin ก็ทำได้หมดนะผม นี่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 ทำให้หมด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  ทำให้หมดนะผมทำให้หมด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  เพื่อนทำเลยเออสวย เราช่วยอยู่ ช่วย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 อยู่ช่วยอยู่เพื่อน อึบอึบอึบ time up ทีมอะไรชนะ โอ้ อะไรครับเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลย ทีมอะไรชนะอ่ะผมมีอะไรติดหน้าเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวลาวากำลังขึ้นมาผมเราต้องขึ้นไปครับผมไปเร็วเอ้ยเอ้ยตกได้ไงเนี่ย ต้องค่อยๆขึ้นไปครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยลาวาเออตายเลย โอ้โห ตายจนได้ผม สงสัยเพื่อนคนรวยน่าจะรอด เพื่อนคนรวยเขาอยู่ข้างล่างผม เราต้องดูเพื่อนเหรอเนี่ย มีดาบประจำตัว ว้าว ไปกดปุ่มเหมือนเดิมดึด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 อ้าวเหมือนเพื่อนคนรวยจะรอดผม คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้ กดปุ่มสิ เออ รถไฟใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ รถไฟจริงด้วย <laughs> รถไฟจริงด้วยครับผม กดไป อุ้ย ระเบิด โอ้โห หัวนี่แบบลอยครับผม โอ้โห อันนี้ไม่ได้เล่นเลย อดเล่นเลย ห้ามกดปุ่มบ่อยครับผม ไม่งั้นจะเจอลางไม่ดี โอ้โห ตรงนี้ตกไปเรียบร้อย ไปที่ช็อปบ้าง มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย โอ้โห มีหลายอันเลยครับผม มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรเยอะแยะผม งั้นผมก็ โอเคผมเป็นไงครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม